ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนจับจุดเจาะใจคลินิกแพทย์แผนไทยใช้บัตรประชาชนใบเดียวช่วยชุบชีวิตชาวบ้านที่อุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ของฟรีมีจริง
สปสช.จัดให้
ฝากหัวใจพี่ไว้ที่อุทัย
ยกตัวอย่าง
บ้านนี้ เป็นอีกจุดที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขึ้นทะเบียนให้แล้วคือคลินิกการแพทย์แผนไทยหมอเพชรรัตน์ที่ตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
คลินิกชุมชนอยู่ใกล้บ้านคนไข้เราเชิญชวนคลินิกเหล่านี้ให้มาขึ้นทะเบียนกับสปสช.ประชาชนก็มาใช้บริการใกล้บ้านใกล้ใจนะครับรักษาหายก็สปสช.ก็มาจ่ายเงินแทนพี่น้องประชาชนครับ
ชาวบ้านเจ็บป่วยมารักษาฟรีได้เลยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แรงงานหนักปวดเมื่อยล้าที่ว่าใกล้บ้านใกล้ใจมันจริงแล้วใช่ไหมครับ
เดิมเราต้องเดินทางไปไกล ตอนนี้เดินทางมาผ่านป่ากล้วยครับ
ฮะ
ถึงสถานบริการคนไข้ที่เดินมาบอกเดินผ่านป่ากล้วยมาหน่อยเดียวครับ ถึงสถานบริการได้แล้วครับผม
ไม่ต้องไปให้ไกลบ้านตัวเองอยู่ในหมู่บ้านของเรานั่นละคลินิกนี้
สามารถเป็นทางเลือกให้เขาได้ ถ้าเขาปวดเขาเดินเข้ามานวดแล้วเขาไม่ต้องเสียตังค์เขาก็จะลดการกินยาลงถือว่าดี
ไปน้องฉางผ่านพักฟื้นเป็นเดือนพอมานวดงี้ก็ดี แล้วเราก็ไม่เสียงานเราด้วยอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้หมอจะมีอยู่ทุกที่
ข้างข้างบ้านเราก็มี สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าคลินิกของเอกชนตั้งอยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านก็อยู่ตรงนั้นมันสอดอดอสะดวกดีครับรักษาฟรีมีจริงใช่ไหมครับมีจริงครับ เมืองดีผู้คนมีใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่อุทัยธานี เมืองพระชนกต้นราชวงศ์จักรีลุ่มสะแกกรังเมืองนี้มากมีมนต์คลังงาย ข่าวดีๆกับพี่คำรณจะมีใจจนทุกคนต้องเจ็บป่วยรัฐป้องกันพวกเราล้มละลายเรื่องการรักษาก็เลยหาคลินิกฟรีให้อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้เมืองดีผู้คนมีใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่อุทัยธานี